สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
ช่วงนี้นะครับเริ่มฝนตกกันแล้ว อย่าพูดอะไรไม่ดีเชียวฟ้าจะผ่า ชอบไหมหน้าฝน
ชอบหน้าฝนแต่ไม่ชอบหน้าพี่แต่ไม่ชอบหน้าพี่ ไม่อยากติดฝนกับพี่ไปถามพวกเขาดีกว่าว่าถ้าฝนตกอยากติดฝนกับใคร
12 ท่าน 12 ราศี
เจอกันหน้าฝนแบบนี้นะฝนตกอยากติดฝนกับใคร
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร
อะไรอะ
เฮ้ยตลกอุปกรณ์ด้วยว่ะ
คุมด้วยกันเคยหรือเปล่าเคยหรือเปล่าเราป้นแบบนี้เคยทำไหม
ถอดมามันดูไม่ดี เอาถึงนะ
อยู่กับพี่เถอะ
แล้วขอโทษนะในเนี้ย
ทำไมได้อยากติดฝนกับมันไหม
ติดกับพ่อแม่แล้วกันค่ะ
ไม่มีชื่ออยู่ใน
ไม่ถ้าติดกับคุณพ่อคุณแม่พี่จะเอาร่มหาดพัทยามาเพราะมันใหญ่ๆคุมเราพวกเราพอกันทุกคน
อะไร
เขาอยากติดฝน
ใครติดฝนใคร
ไม่อยากติดฝนไม่ชอบฝน
ไม่ชอบฝน
กำลัง in love เลยตอนนี้กำลัง
เหรอ
ไม่ต้องพูดอยู่เฉย
เป็นคน
อยากติดฝนกับใครเล่าหน่อย
อยากติดฝนกับใคร
อยากติดฝนกับแฟน แต่ไม่ติดก็ดี
บอกชื่อได้ไหม
เต้ค่ะ
เต็มปากเต็มคำ
นอกวงการ
ในวงการ
ใจก็ภูมิใจ
ในวงการถ้าในวงการ
เอาในวงการบุกโกะล่ะคะ
อยากติดกับหนุ่มๆทุกประเทศเลยค่ะ ได้หมดเลย
อเมริกาไม่ตรงซานฟรานซิสโกไม่ติดไม่ติดยูโดยูโด
คนนั้นก็ได้ครับ
อ้าวดูรูปดูรูป
มันยาวขนาดนั้นเหรอ
ชื่ออะไร
บอกไม่ได้
อักษรย่อตัวเดียว
บอกไม่ได้
ตัวเดียว
บอกไม่ได้เลย
เฉลยไปเลยท็อปดารณีนุช
นักเรียนที่หนึ่ง
อยากติดฝนกับไทยอน ครับนักร้องเกาหลีคนหนึ่งที่ชอบมาก
เหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
คือชอบติดตามตั้งแต่เขาอยู่ Girls' Generation จนแบบเป็น solo artist แล้ว
นักร้องไทยเยอะแยะไม่ติดอภพรนครสวรรค์อย่างเงี้ย
ไทยก็มีนะนักร้องคนหนึ่ง
ฮะ
ก๊อฟเบญจพล
ฮะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเป็นนักร้องคนหนึ่งไงอย่างแต่ติดกับนักร้องคนหนึ่งไหมอ่ะ
ไม่ใช่คน
แล้วส่งมาก็เลยไม่ถูกเลย
พี่ก๊อฟล่ะอยากติดกับใครคะ
ถ้าเป็นไปได้อยากติดกับพี่ผัดไทยนี่แหละ
ทำไมอะฮะ
ทำไม
ผมจะรอเก็บร่างเขาค่ะ
เรามาเปิดศึกกันค่ะเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้งานเงินขาขึ้น
ราศี
นี่ครับ
โอ้ย
มือไม้อ่อน
มือไม้อ่อนนะ
หิวข้าวหรือยังไง
ใจไปอยู่กับน้องมือไม้มันก็อ่อนไปหมด ครับผม
กินไปก็ได้นะคะ
เฮ้ย
ไหนใจเขาอยู่ไหนยอมมานี่ยอมมายอมมา
ไม่เหลือไว้ให้ใช้เลย
ต้องแล้ว
พี่ก๊อฟตอบว่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หนึ่งสอง
ราศีธนูทำไมต้องธนู
คือเก่งเนี่ยพอดีคุยกันนอกรอบ
ครับ
นะเขามีงานเยอะมาก เห็นจริงๆเนี่ยหลายๆคนบอกไม่ค่อยเห็นในหน้าจอเท่าไหร่นะครับแต่ว่างานข้างหลังเพราะว่างานเยอะทั้งงานโชว์ตัว งานละครเวทีนี่เล่น2เรื่องนะจ๊ะนะยังไม่รวมไอ้พวกงานที่เขาจะต้องไปโชว์ตัวตามต่างประเทศอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะถามว่าทั้งหมดทำเพื่ออะไร
เรื่องความรักล้วน
ๆผ่อนแอร์ครับ
ผ่อนแอร์
ครับ
ออ
คุยตอนไหน
ออสิน้องบอกว่าน้องกำลัง
อย่าทำให้พี่ขายขี้หน้า
น้องกำลังผ่อนแอร์ทำบ้านอยู่
ทำบ้านใหม่อยู่
ต้องติดหลายห้อง
ทำแถวไหน
ทำแถว
เนี่ยเอาจริงนะคนดูจะไม่รู้ก็เพราะ
ตอนแรกจะตอบคนอื่นแล้วครับ
ครับผม
แต่ฟังเขาไงแล้วเราก็เลยแบบ
เห็นไหมเคลิ้มเลยไหม
เคลิ้ม
แล้วเก่งตอบว่า
ธนูทำไมต้องธนู
ก็เหมือนที่บอกครับเป็นถ้าเกิดตามเดือนเนี่ยเป็นเดือนที่เราจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวพอดี
เห็นไหมล่ะ
อะไรวะ
รบกวนนิดเดียว
ครับ
บอกพิธีกรหญิง ปิดเสื้อข้างหนึ่งได้ไหมไม่มีสมาธิทำงาน
ไม่มันเป็นดีไซน์
เข้าใจแต่ตาไปดีเป๊ะไง
ปากกาที่โต๊ะเขียนไม่ติด
เห็นไหมน้องเป็นห่วงต้องเดินมาดูเลยเนี่ยเอาปากกาไปเขียน
ไม่ติด
นี่เดินอ่ะเอานิวไม่ต้องรักษาภาพมา
ผมจะให้ใจเหลือเกินผมดูฝั่งนี้ผมอิ่มแล้ว
ถ้าไปตรงนั้นไม่ได้แม่ดูแลหนูได้
แม่อ้วนค่ะแต่ว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
คือดูเด็กคนนี้มาตั้งแต่เขาเริ่มเข้าเก็บตัวจนกระทั่งประกวดใช่ไหมแล้วเราก็ดูเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ณตอนนี้ฝีมือเขาอะจัดจ้านมากและรับรองเลยว่าช่วงนี้ละครนะน่าจะไม่ต่ำกว่า5เรื่องแน่นอนฝีมือขนาดนี้
ผมเคยคุยกับพ่อแอดสมบัติวันหนึ่งเล่น7เรื่อง
ใช่
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ไป7กองยังไง
ไม่ได้ไปอยู่ในกองเดียว
เขายกมาหา
เขายกแผงมาสมมติวันนี้ต้องพูดกับแผงแล้วเอาดาราคนอื่นมาสมมติว่าเข้ากับพี่อ้วนก็เอาแผงของบ้านนั้นอะในฉากอะยกมาแล้วก็มาคุยใช่ใช่ใช่นี่เธอว่าไงใช่ใช่ใช่แล้วก็ร่วมแต่ถ้าไม่มีดารามาร่วมถ่ายคนเดียวแล้วเอาไปประกบ
สมัยก่อนจะมาถ้าหลักๆเป็นพวกกระท่อม
กระท่อมยกมาบ้านผนังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์มันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้อแมนด้าคือขาขึ้น
ขาขึ้น
ใช่
ของเราอ่ะ
นะ
ขาไหน
ขาลงมานานแล้ว
คือเราไม่รู้แต่เราเน้นถ้าเรื่องงานเรื่องเงิน
ต้องราศี
เมษทำไมต้องเมษที่ยูโด
เราดูตามราศี
ครับ
เพราะเขาบอกว่าถ้าเลยอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนเมษา มันมีดาวพฤหัสดาวราหูอะไรพวกเนี้ย
ย้าย
ย้ายจากคอนโดไปอยู่ที่บ้านเดียวใช่ไหม
แบบได้ยินมา
อ๋อได้ยินมา
ใช่
ใช่
โอเคไปได้แล้วหมด เสร็จเรื่องก็ไป
อะไรวะเขาอยากจะไล่เราไปเขาก็ไล่
แมทธิวจ้าตอบว่าราศี
ครับผมราศีกุมทำไมต้องกุม
คิดว่าเป็นนิวเพราะว่าก่อนถ่ายรายการได้คุยกันครับ แล้วก็รู้ว่าเขามีละครที่ถ่ายไว้แบบถ่ายเสร็จแล้วอะมีหลายเรื่องเลย แล้วผมคิดว่าพอมันทยอย on air เหมือนเรานักแสดงก็จะได้รับ feedback ที่ดีตอนที่มัน on air ไปแล้วไง พอมันออก 1 ออก 2 ออก 3 ออก 4 เรื่องเงี้ยมันก็น่าจะเหมือนแบบยิ่งโหมให้เขาแบบมีกระแสและมีงานต่อเนื่องอย่างเงี้ย
แม่ผัดค่ะตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
แพรวาค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าน้องอ่ะจำได้ไหมเขาเคยอย่างนี้แล้วเขาก็มีข่าวลงแต่ว่าถ้าคนมันไม่อยู่มันไปแล้วนะแต่แพรวาเหมือนเขาก้าวชีวิตเหมือนกันนะแล้วก็พี่รู้สึกว่าตอนนี้โง่เฮงเขาแบบลักษณะเขาหน้าเขาคุณดูสิหน้าเขาไม่โหลนะแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยพอแล้วแพรวา
ลืมปกติเวลาคนชมต้องแบบ
อะไรก็เราพูดถึงเขาเขาก็ act กันสิก็ถูกแล้ว
ใช่ก็เลยคิดว่าแพรวาเนี่ยน่าจะ
เราต้อง act ด้วยเหรอ
act ตามน้องไงก็นี่แหละแล้วดูหน้าน้องนะหน้าเขาไม่โหลด้วยนะหน้าเขาเป็นหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ exotic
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 แปลว่า
หน้าพิเศษอะเป็นแบบเฉพาะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเฉพาะ
ไอ้นี่มันแปลว่าพวกตัวประหลาด exotic
แหมสองมาตรฐานถ้าเป็นอแมนด้า
เอาก็คือพวกแบบว่าตัวสัตว์เผือกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกสัตว์ exotic พวกกบแมลงป่องกิ้งก่างูอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกสัตว์ exotic
ลักษณะพิเศษ
ลักษณะพิเศษ
อย่างเงี้ยถ้ามีหนังนอกมานะ
งั้น
ไม่ต้องพูด เข้าใจไหมว่าการที่แย่งพูดลืม
ไม่อยากเป็นพระเอกนะอยากดังๆคุณต้องโฟกัสเรื่องงาน
ถ้าอแมนด้า DM มาหาคุณคืนนี้
ผมทิ้งงานเลยนะ เขาก็สวยด้วย
โอ้โหร้อนมากดูดิ
ผมฝันเห็นบัวลอยต้มน้ำขิงสีชมพูเขาบอกผมจะมีคู่ประมาณเดือน5เดือน6เดือน7
แล้วถ้าบัวลอย
จริง
ราศีที่ในช่วงนี้งานเงินขาขึ้นราศี และ ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน พร็อพเพอร์ตี้ Be Nice Perfume Shower Gel เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้งานเงินขาขึ้น
มาที่นิวค่ะนิวตอบว่าราศี
มิถุนครับราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับก็หลังจากประกวดก็น้องก็ได้ตำแหน่งแล้วก็สวยมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีงานละครมากนักแต่ช่วงนี้นี่คือ ปังหลายเรื่องมากทั้งเพิ่งจบไปจะมีต่อแล้วก็ออนอยู่ตอนนี้ก็มีเนี่ยลมเล่นไฟอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่างานน้องเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็น่าจะมีพรีเซนเตอร์อีเวนต์อีกอะไรเงี้ย
ไม่เขาบอกว่าคุณก็ถ่ายเก็บไว้หลายเรื่องเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีจบไป 5 เรื่องครับที่
นั่น
เสร็จไป5เรื่อง
5 เรื่องครับเป็นซีรีส์ด้วยแล้วก็มีละครด้วยมีอยู่ 5 เรื่องก็จะ on air ภายในปีนี้ก็น่าจะทยอย on air กันเรื่อยๆ
โอเค
บุกก็ตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
คือเห็นอแมนด้ามาแบบตั้งแต่ประกวดอย่างที่บอกแล้วตอนพอประกวดเสร็จปุ๊บอะน้องก็มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงของช่อง 3แล้วเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเห็นน้องแบบว่า งานช่อง 3คือสวยโดดออกมาเลยในเพจก็พูดเยอะมากแล้วประเด็นคือละครเรื่องนึงจบก็ต่ออีกเรื่องนึงก็ต่ออีกเรื่องนึงแล้วพอได้มาเซ็นสัญญากับช่อง 3อีกน้องก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถคือในทีวีเรียกว่าเลิศแล้วพอเจอตัวจริงวันนี้เจอตัวจริงไม่ได้เจอมานานยังรู้สึกว่าแบบอแมนด้าสวยขึ้นเยอะเลยคุยกับแม่อ้วนเลยแม่บอกว่าแม่อ้วนบอกว่าน้องดูมีออร่ามากเพราะฉะนั้นข้อนี้บุ๊กโกะคิดว่าต้องเป็นอแมนด้า of the Highlight
พี่ปั้น
ทนกระแสสังคมไม่ไหว
นี่
ก็เลยต้องตอบแต่ว่าในคำตอบนี้มันก็มี ความรู้สึกจริงๆว่าต้องเป็นเขา
นี่
แต่ว่าราศี
นั่นแน่ ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
เหมือนที่บุ๊กโกะ
งั้นพอแล้วไม่ต้องถ้าเหมือนที่
เฮ้ยยัง
เหมือนกันไง
เหมือนหมายถึงว่า
ไม่ต้องตอบแล้ว
เราเอาจริงๆเราเคยเห็นแต่เขาในทีวี
วันนี้ได้เจอตัวจริง
สวยจริงๆ
ถ้าสมมติว่าคุณดูอยู่ที่บ้านแต่วันนี้คุณมาเจอตัวจริงเขาคุณอยากจะพูดอะไรเขา
นอกจากจะสวยจากภายนอกแล้ว ภายในเขาก็สวยด้วย
อย่าเล่นกันแล้วบอก
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเล่งไม่ไหวแล้วก็นั่นแหละแล้วก็น้องก็แบบละครเยอะ
มองตาแล้ว
น้องละครเยอะ หูแดงแล้วเหรอหูแดง น้องก็ละครเยอะ
จากหูดำเป็นหูแดงเลยอ่ะ
ขอให้เจริญเจริญเอ้ยเจริญเจริญ
ทำไมมันยากอะไรแค่มองตา
หูมันแดงมากเลย
กล้องจับข้างนี้แล้วโอ้โหร้อนมาก
จะหูแดงทำไมอ่ะ
ดูดิ
จับหู
บุญของ
นางงามแต่
โอ้โหแน่กว่าเดิมอีก
โอ้ยโอ้ย
ใจเต้นแรงนะพี่เลี้ยงจับหัวใจนี่
อันตรายนะเนี่ย
อิติปิโสภควาอรหังสัมมา
ใจเต้นตึกตึกใจเต้นตึกตึก
พอแล้วพอแล้ว
มาถึงอแมนด้าค่ะตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
อยากให้เป็นเราก็เลยตอบตัวเองเหตุผลมีแค่นี้เลยค่ะ
ที่บ้านพ่อแม่เรียกว่าดาด้าเหรอ
เพื่อนๆค่ะ
เพื่อนที่ภูเก็ตเหรอ
ที่ภูเก็ต
อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอกระทู
อำเภอกระทู
แรงตายไม่ได้แล้ว
อยู่ภูเก็ต
อ๋อแล้วก็ได้อยู่นะ
ทองแดง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
30ค่ะ
30ไม่เด็กแล้วนะโอ้ยมี
สะพรั่งอ่ะ
มีครอบครัวมีครอบครัวอะไรได้แล้ว
ยังไม่ได้อยากจะมี
เฮ้ยถ้ามี <laughs> อยากได้คนแบบไหนเลย
คือถามให้ดูอีกแล้วอะไม่พอเจอคนแบบนี้น้องเลยบอกยังไม่อยากมี
จบเลย
ยูโด
จริงๆผมก็อยากจะตอบมิถุนเหมือนกันแต่ผมขอส่วนกระแสเพื่อจะได้ธง
นั่นแล้วนั่นคือราศี
ราศีมันต้องได้บ้างแล้วแหละ
ทำไมต้องเมษ
มันต้องได้บ้างแล้วแหละจริงๆคือมันผมว่ามัน ถึงยุคของราศีเมษแล้วราศีเมษนี่คือ มันลงมานานมากแล้วมันควรจะขึ้นบ้างได้แล้วก็เลยอยากจะอันนี้แหละต้องได้
แล้วมันเรารู้สึกว่ามันลงมานาน
ใช่มันแบบทรงๆมานานอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากให้มันแบบมันขึ้นไป สูงๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
ใจเวลาเรามาทำงานในวงการบันเทิงความฝันของเราอะเราต้องการไปถึงอะไร
ตอนแรกก็อยากเป็นพระเอกนะอยากดังๆเหมือนกัน
ตอนนี้คุณไม่ได้
แต่ตอนนี้คือแค่เรารู้สึกว่าเรา รักในอาชีพนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขการที่เราได้ทำงานในวงการบันเทิงแบบเป็นการเล่นละครเป็นตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องเป็นพระเอกหรืออะไรแค่แบบเราได้เล่นบทที่เราอยากเล่นหรือว่าเรา ชอบอะไรเงี้ยก็พอใจแล้วครับ
บางทีนะมันเป็นที่โชคชะตานะเช่นพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเป็นช่างไฟ เป็นตัวยกของแล้ววันดีคืนดี
พระเอกเลยนะ
วันดีคืนดีตัวละครขาด คือดวงคนจะได้ฉายอะ ไปเล่น
แต่ก๊อฟเบญจพลเกิดจากการเป็นพระเอกก่อน
ใช่ใช่ใช่
เล่นเรื่อง
สัพเพสัตตาน่ะ
อันนี้แพรวาค่ะแต่ว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎเป็นคุณปั้นจัน
ตอนแรกหนูอยากตอบอแมนด้าเหมือนกันค่ะ แต่หนูกลัวว่าคนตอบเยอะเดี๋ยวมาชิงธงกันเหนื่อยเกินก็เลยตอบเฉยๆแล้วกันตอบพี่ปั้นจัน
นี่
ให้กำลังใจเขาหน่อยเผื่อเขาจะได้มีกำลังใจในการแบบว่าคนเรามันลงสุดแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นแล้วอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันไม่สามารถลงต่ำได้แล้วมันต้องขึ้นทางเดียว
ชีวิตของเขาต่ำมาพอแล้ว
ต้นไม้ต้นหนึ่งถ้ายอดมันจะสูงถึงสวรรค์รากมันต้องหยั่งถึงนรก
ใช่
ไม่ของพี่เป็นเนี่ยมันฝรั่งไงหัวมันอยู่ในดิน
จะจำหน้าและอาฆาต
จำหน้าไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปทำหน้ากับอ้วนรีเทิร์น
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้งานเงินขาขึ้นคือราศี เมษครับ ใช่ว่า และ ราศี กุมครับ
ราศี ที่ในช่วงนี้ งานเงินขาขึ้นได้แก่ ชาวราศีเมษและราศีกุมฟันธงครับ ท่านที่เกิดในราศีเมษในขณะนี้ ดาวการงานคือดาวที่โดดเด่นดาวเสาร์จรเป็นลาภะงานที่เราตั้งใจทำสำหรับชาวราศีเมษก็เกิดโชคเกิดลาภชาวราศีเมษก็จะสามารถทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องขอให้คิดทำ ขอให้เริ่มต้นลงมือทำงานเป็นลาภะงานเป็นโอกาสที่จะต่อยอด ที่จะทำให้ขยายตัวและประสบความสำเร็จดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการเงินก็จะทำให้เงินไหลมาเทมาโดดเด่นและชัดเจนมาตั้งแต่วันที่30 เมษายนดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวตัวแทนบุญกุศล โชคลาภจรเข้าเรือนการเงินของคุณอยู่ไป1 ปี เป็นโอกาสดีของชาวราศีเมษชาวราศีกุมเนี่ยนะครับดาวการเงินของชาวราศีกุมคือโคจรเดินเป็นประทุมเกณฑ์ พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งเจริญขึ้นนะครับเจริญยศเจริญศักดิ์เจริญหน้าที่การงานการเงินโอกาสในการที่จะขยับขยายมีงานในหน้าที่รับผิดชอบให้เราได้แสดงฝีมือแปลว่าคุณที่เกิดในราศีกุมก็ต้องตื่นตัวตื่นรู้และลงมือทำได้รับคำพยากรณ์นี้แล้วต้องมีความหวังมีกำลังใจและเอาแรงบันดาลใจไปลงมือทำให้รู้ว่าโอกาสของฟ้าของคุณเปิดแล้วขอให้ชาวราศีกุมและราศีเมษประสบความสำเร็จครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงได้ว่าราศีที่ในช่วงนี้งานเงินขาขึ้นได้แก่ ชาวราศีเมษและราศีกุมฟันธงครับ
เป็นหนุ่มฮอต นี่ตัวเองก็พูดเองว่า5 เรื่อง
มี5เรื่องใช่ที่ต่อเนื่องกันมาแล้วก็ถ่ายจบไปแล้วแล้วก็ช่วงนี้คือต้องบอกว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเราก็พักผ่อนหลังจากที่ปิดกล้องเมื่อประมาณมีนาก็ขอพักผ่อนเมษาทั้งเดือนแล้วก็พฤษภาเนี่ยกลับมาลุยเต็มที่อีกทีหนึ่งก็ตรงกับที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลยเมื่อกี้ว่าหลัง30 เมษาไปเนี่ยจะกลับมาแบบงานจะเข้ามา
คือมันก็เข้ามาอยู่แล้วเพราะเราวางแผนไว้
ใช่ครับผม
พอกลับมาถ่ายกี่เรื่อง
ก็มีเริ่มโปรเจกต์คุยอยู่ตอนนี้ครับคุยอยู่ครับ
แต่5เรื่องนี้เราจะได้เห็นได้ชมกันเร็วๆนี้
ปีนี้แน่นอนปีนี้แน่นอน
มีเรื่องอะไรบ้างคะโปรโมท
ก็มีชะตาชะตาเล่นกับพี่นัททิวด้วยครับผมแล้วก็มีฆาตกรรม The Musical อีกสองเรื่องก็ Family Wife ซีรีส์จากเกาหลีมารีเมคครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องร่วมทุนระหว่างไทยกับเมืองจีนครับผม
ว้าวติดตามได้นะคะมากันให้ชมกันแบบจุใจ
แต่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่แล้วใกล้จะจบสำหรับของยูโด
ครับ ก็มีตอนนี้ที่กำลังออนอยู่ก็ได้เป็นลมเล่นไฟฮะซึ่งเรื่องนี้ก็คือเล่นกับน้องอแมนดาด้วยปีนี้6เรื่องครับ
เฮ้ย
ใช่ครับที่ถ่ายเก็บไว้
เดี๋ยว 5เรื่อง6เรื่องมันเกิด
แต่ว่าคือมันรวมรับเชิญด้วยอะไรเงี้ยแต่หลักๆประมาณ 3-4 เรื่องใช่
มีบทที่เราอยากเล่นไหมในชีวิตแบบเฮ้ยถ้าเราได้เล่นละครเราอยากเล่นบทเนี้ย
อยากเป็นคนแบบคนสติไม่ดี
อยากเป็นคนสติไม่ดี
ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นบทที่มันค่อนข้างแบบท้าทายมากๆในของการแสดงอะไรเงี้ยครับคือมันต้องแบบเข้าไปอินกับไอ้คนที่ไม่สติไม่ดีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราอยากรู้สึกอย่างเงี้ย
อยาก
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คนสติไม่ดีนะ
นี่คืออะไร
อันนี้คือคน ไม่ดี แยกกันนะครับ
แล้วนิวล่ะคะ
ครับ
มีไหมอะไรที่แบบอยากเล่นแล้วยังไม่ได้เล่นอีก
ก็จริงๆก็มีครับเยอะครับเยอะก็จริงบทแต่ละบทเรื่องตัวละครมันแตกต่างกันหมดอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนนี้อยากเล่นมากสุดก็เป็นบทที่ในหนึ่งตัวละครหนึ่ง character มีหลาย character อยู่ในตัวเดียวกัน
มันยากที่จะนำออกมา
ดูหลาย ๆ เรื่องของทั้งของฝรั่งเองของเกาหลีเองเนี้ยมันรู้สึกว่าเขาทำได้ออกมาแบบดีมากๆแล้วก็เลยอยากลองเข้าใจแบบนั้นดูแล้วถ่ายทอดออกมาให้ได้
โหดมากนะ
แต่ผมว่าถ้าคุณความสามารถยังไม่ถึงให้คุณเรียนกับอาตุ๋ยนะครับผมว่านำเสนอให้
แล้วลูกศิษย์เขามีใครบ้างครับที่เราสามารถเอาไปแบบเป็นตัวอย่างได้
ปั้นจัน
อ๋อปั้นจัน
ว่าเรียน
ตอนเรียนกับอาตุ๋ยเป็นไงลองลักษณะตอนอันนี้คือโกรธนะฮะอันนี้อาจารย์ตุ๋ยสอนมาโมโหเห็นไหม
เป็นซับซ้อน
เล่นตรงข้าม
เล่นฉีกเล่นฉีก
บางคนเสียใจ
มีความสุขมีความสุข
นี่ไงเป็นสายลับเป็นสาย
เศร้าเศร้า
อันนี้ไม่ได้ผิดที่ครูแล้วผมว่าผิดที่พี่เขา
อ้าวโอเค
ค่ะข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด3คนค่ะในแม่ติตางยูโดแล้วก็นัททิวค่ะ
เอาเดี๋ยวพักไปเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ
คนเป็นโสดมีโอกาสแต่งงานฟันธง
ผมฝันเห็นบัวลอยต้มน้ำขิงสีชมพูเขาบอกผมจะมีคู่ประมาณเดือน5เดือน6เดือน7
แล้วถ้าบัวลอย
พูดจริง
ๆพวกคุณนะตอบกรกฎให้หมดเลยนะเดี๋ยวมาถึงผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
เฮ้ย
อาจจะมีคนเข้ามา
เราว่ายูโดอ่ะ
ต้องรู้อะไรแน่
ไว้เยอะ
กูบ้าเหรอใครรู้
มีมาจีบเอาจริง